ครับผมได้พี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับและหมิงพันธุ์เขานะครับ ครับพาพี่พี่น้องครับมาแบกหญ้าลุยฝนตกนะครับ ครับบรรยากาศขณะนี้เวลา ประมาณเที่ยงนะครับ ฝนตกลิ้นครับ ครับหลังจากไถแล้วก็ปั้นขาดนะครับ อ่าแปลงนาหญ้าไนนะครับก่อนหนานะครับที่ปลูกไปแล้วสองเดือนก่อน ผลปรากฏว่า ทนน้ำท่วมไม่ไหวบวกกับทนแรงไม่ได้นะครับ สำคัญคือเกิดมาแล้วคนบ่ได้เบิ่งนะครับ อยากดำหน้าอยู่เดือนหนึ่งนะครับก็ได้แค่ส่งสายตามาเบิ่งก็คิดว่า เออเป็นเพิ่นเขียวนะครับ ว่ามัน ขึ้นเต็มที่นะครับ ก็อ้อยปุ๋ยไปเทื่อหนึ่งนะครับ ผลสุดท้ายก็คือ มีแต่ข้าวแล้วก็หญ้าธรรมชาตินะครับหญ้าหนวดปลาดุก แล้วก็หญ้าตามธรรมชาตินะครับ ก็เลย ทำการ รีโนเวทใหม่นะครับไถขาดปันนะครับสำหรับ โซนนี้นะครับ สองแถวนี้จะปลูกเป็นหญ้า เพงโกลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหญ้าขนมาแซมนะครับ ส่วน อีกขอนมาทางนี้นะครับครึ่งกันนี้จะปลูกหญ้าขนนะครับ มันก็คือจะเอาขนกับเพงโกลานะครับใส่กันนะครับ เพราะว่า โซนนี้นะครับ เพิ่นจะ แห้งนะครับ โซนนี้จะท่วมนะครับ ในหน้าเปียงเดียวกันให้เดียวกันนะครับ กลางๆก็จะพอดีนะครับ ถ้า ระบายน้ำเปียงน้ำมาเวิร์ดนะครับตัวนี้ก็จะแห้งนะครับ จะแห้งจะติ้นแตกเหือบตายนะครับ ถ้าค้างน้ำไว้นะครับ ตัวนี้จะรอดนะครับเขียวๆนี่ครับห้อยที่ผมไถออกนี่จะรอด ทางนี้จะหล่อแหล่นะครับ อันนี้สภาพหญ้าขนนะครับ นะครับ ขนาดหญ้าขนยัง ยังบ่ตายแต่ก็เลี้ยงไม่โตนะครับบ่ตายกับบ่โตนะครับนี่ นั่นก็คือ ปัญหาหลักคือหนึ่งดินเป็นเป็นดินเหนียวนะครับ หรือว่าดินดากนะครับเหนียวจ๋าเลยนะครับ แห้งก็แตกเหือบนะครับ ถ้า น้ำท่วมขังก็เป็น เละๆไปเลยนะครับ นี่ย่างลงไปนี่ย่วยๆเลยครับนี่ ก็แนวทางแก้ไขเบื้องต้นก็คือ ปลูกสองสายพันธุ์นะครับ ซุ่มข้างบน อ่าบ่มักน้ำก็เอาเพงโกลาใส่นะครับ ซุ่มมักน้ำก็เอาหญ้าโคนใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ วิถีคนเลี้ยงควายนะครับ ปลูกทุกปีนะครับ ตายทุกปีนะครับ ผมเป็นยังครับ ท่อนพันธุ์มีเป็นสิบไร่ครับ ขอแต่ว่ารถไถมีน้ำมันกับคนมีแห้งนะครับ นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ค่อนข้างจะน้ำขังดูดันแห้งนะครับ สาเหตุที่น้ำขังนะครับ นี่ครับมาจาก นี่ครับหลังคาคอกนะครับ ลงให้นี่นะครับ เราก็ น้ำบ่อน้ำสาเพิ่นลดมาจะเข้าให้นี่นะครับ จริงๆแล้วพิกัดยิงอยู่เทิงปลายบกพี่นะครับบ่แม่นว่า เอ่อปลูกแปลงหญ้าอยู่หน้าลุ่มนะครับ หน้าแบบโน่นนะครับ แต่ว่า เอ่อเป็นพื้นที่รับน้ำจากหลังคาคอกกับ เอ่อน้ำหล่น บ่อนะครับน้ำบ่อหล่นสามาใส่นะครับ นี่ครับหลังจากที่ ลุยแดดนะครับแบกหญ้า สิบหอบนะครับ ลุยฝนพร้อมนะครับ ลุยน้ำอีกครับให้ ออกมา หลังจากแล้วนะครับเบิ่งครับบัดนี้ เนี่ยครับ ตะเวนจ่าเลยครับ โอ้ได้ใจอีหลีครับ นี่ครับยังอยู่ในสูตรกันฝนอยู่ แต่ว่าแดดออกแล้วครับ สงสัยเป็นหยานบ่เมื่อยนะครับ ก็เลยต้องให้แบก หญ้าเปียกน้ำ หญ้าเปียกฝนลุยน้ำนะครับพอเฮ็ดแล้วนะครับ แดดมาทันทีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอ่อ พาพี่ตอนน้องครับมาอัปเดต ประมาณนี้ก่อนครับผม ขออนุญาตบาดคำ พักรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะบ่ายโมงแล้วนะครับ สวัสดีครับ